พอวันนั้นมาดามก็เอาลูกไปฝากเขาไว้ก็มีความรู้สึกว่า เศร้าใจมากๆเลยค่ะพี่น้องต้องจากลูกมองดูหน้าลูกแล้วก็เดินจะหันหลังให้ลูกแล้วก็น้ำตาไหลไป ทำงานพอทำงานเศรษฐกิจมันก็ไม่เหมือนเดิมมันก็เริ่มที่จะแบบว่า พวงมาลัยก็ไม่ค่อยได้แขกก็ไม่ค่อยมีอย่างนี้เนาะเราร้องเพลงเงินเดือนก็น้อย ทิปก็ไม่ค่อยได้ลูกก็ต้องกิน รายเดือนก็ต้องจ่ายให้เขาค่าเขาเลี้ยงลูก ก็เลยตัดสินใจไปเป็นคังคุไบค่ะ เรื่องราวของมาดามคังคุไบก่อนที่จะได้มาอยู่ NORWAY ก็มาฟังกันค่ะ เริ่มแรกนี่มาดามก็ เป็นนักร้องอยู่ประเทศไทยเป็นนักร้องตามอาบอบนวดทำไมพูดไม่ค่อยชัดเลยแปลกมากเลย เป็นนักร้องอยู่อาบอบนวดตามคาเฟ่อย่างนี้นะคะก็ เอาแบบรวบรัดตัดตอนเลยเนาะมาดามนี่เป็นคนสวยนะคะเป็นคนสวยเป็นคนตัวเล็กเป็นคนเซ็กซี่ มีป่ามีหยังมีผู้บ่าวกะหลายยังปกติเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เทิงเป็นคนมักม่วนมักหยังนำเงินทองไม่ค่อยเก็บหรอกค่ะชีวิตของมาดามเป็นคนรักเพื่อนจ่ายสเปะสปะไปทั่วไม่ค่อยเก็บเงินหรอก พอถึงเข้าตาจนวันหนึ่งเนี่ย มาดามเกิดท้องขึ้นมาค่ะท้องกับแฟนหนุ่มแต่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะคือว่าเขารูปหล่อมากก็เลยอยู่กันค่ะแล้วก็มีท้องมาแล้วก็ พอตอนท้องก็เงินก็ไม่มีทำงานก็ไม่ได้ ก็ กัดฟันอดทนอดกั้นเอารอคลอดลูกพอคลอดลูกได้3 เดือน นี่แหละลูกได้3 เดือนก็เอาไปจ้างเขาเลี้ยงฝากเขาเลี้ยง ให้ปู่กับย่าเขาที่ว่าเป็นความขึ้นโรงขึ้นศาลนั่นเลยค่ะ ให้เขาเลี้ยงแล้วเขาก็เกิดความรักต่อเด็กก็เข้าใจเขาระดับหนึ่งแต่ว่าเราเป็นแม่เราก็ต้องเอาลูกเรากลับคืนมาค่ะเมื่อถึงเวลาเมื่อเราพร้อมเราต้องเอาคืนมาค่ะ ทีนี้ พอวันนั้นมาดามก็เอาลูกไปฝากเขาไว้ก็มีความรู้สึกว่า เศร้าใจมากๆเลยค่ะพี่น้องต้องจากลูกมองดูหน้าลูกแล้วก็เดินจะหันหลังให้ลูกแล้วก็น้ำตาไหลไป ทำงานพอทำงานเศรษฐกิจมันก็ไม่เหมือนเดิมมันก็เริ่มที่จะแบบว่า พวงมาลัยก็ไม่ค่อยได้แขกก็ไม่ค่อยมีอย่างนี้เนาะเราร้องเพลงเงินเดือนก็น้อย ทิปก็ไม่ค่อยได้ลูกก็ต้องกิน รายเดือนก็ต้องจ่ายให้เขาค่าเขาเลี้ยงลูก ก็เลยตัดสินใจไปเป็นคังคุไบค่ะพี่น้องมาดามตัดสินใจไปเป็นคังคุไบใน คืนวันนั้นค่ะ คืนวันนั้นมาดามตัดสินใจที่จะไปเป็นคังคุไบค่ะแต่ก่อนที่จะไปก่อนหน้านั้นเนี่ยเราไม่ได้มีชีวิตที่ตกต่ำขนาดจะต้องไปเป็นบังคังคุไบ เราก็มีความรู้สึก เหยียดหยามผู้หญิงที่เขามีความรู้สึกดูถูกกับไม่ได้เหยียดหยามไม่ถึงกับเหยียดหยามค่ะแต่มีความรู้สึก ดูถูกผู้หญิงที่เขาทำงานแบบนั้นทีนี้พอมาเจอกับตัวเองก็เลยมีความรู้สึกว่า มันก็คงจะเป็นอย่างนี้ละมั้งที่เขาไปทำกันก็คงจะถึงจุดหนึ่งของชีวิตแล้วก็ไม่มีที่ไปทางตันก็เลยตัดสินใจเป็นคังคุไบ ก็ได้แต่ขอโทษเพื่อนๆหรือว่าคนที่เราเคยมองเคยดูถูกทุกอย่าง ก็คิดในใจว่าขอโทษนะที่ฉันดูถูกเธอในวันนั้นแต่ไม่ได้เคยว่าใครที่พูดออกจาก ปากเราอย่างนี้นะคะแต่ในใจคือคิด ดูถูกดูแคลนเขาที่เขาไปทำแบบนั้นเพราะว่าเราไม่ได้มีชีวิต ลำบากยากเย็น เหมือนเขาเลยนึกไม่ได้เหมือนเขาค่ะทีนี้พอมาถึงคิวตัวเองถึงตาตัวเองก็เลยมีความรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง พอมาดามทำเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างไปประเทศสิงคโปร์ค่ะ ก็ มีความรู้สึกลึกๆเจ็บปวดนะเจ็บปวดก็คือคิดถึงลูกมากๆเลย คิดถึงลูกแต่ก็ต้องตัดสินใจที่จะต้องทำแบบนั้นเพราะว่าแม่เราครอบครัวเราก็รอเราอยู่แล้วแม่ก็ไม่มีใครเลี้ยงแม่ก็ ชีวิตมาดามนี่ หาเงินส่งแม่มาตลอดชีวิตนะจะน้อยจะมากก็ส่งมาตลอด ทีนี้พอไปก็แรกๆก็ทำงานไม่เป็นเพราะว่าไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนคือ ไปกับแขกจังซี่ล่ะพี่น้องบ่เคยเฮ็ดมาก่อนก็เลยกลายเป็นว่าเฮ็ดงานบ่เป็นยืนเบิ่งเขาแนมซ้ายแนมขวาอยู่เขาเฮ็ดจั่งใดกันวะอิหยัง แบบนี้เรียนรู้เวลาฟังเขาพูดฟังดูเขาทำเขาทำยังไงก็มันก็เริ่มชินเริ่มชินเริ่มชินแล้วก็ถึงเวลาก็กลับมาบ้านแล้วก็ไปสิงคโปร์อีกค่ะคังคุไบมาดามคังคุไบไปสิงคโปร์อีกประมาณ 2-3 เที่ยวพอ 2-3 เที่ยวหลังนี่เกิดสนุกพี่น้องสนุกเพราะว่ามันได้ทั้งเงิน <laughs> ได้เจอทั้งฝรั่ง ได้ทั้งเงินได้ทั้งไปประเทศอื่นที่มัน เจริญหูเจริญตาอย่างนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันก็สนุกดีเนาะการเป็นคังคุไบเนี่ย ก็ เป็นมาเรื่อยๆเรื่อยๆไปประเทศสิงคโปร์อยู่ 2-3 ครั้งก็เลยมาเจอ พ่อของลูกนี่แหละค่ะก็แต่งงานกันแล้วก็ขึ้นเครื่องบินมาแหละที่พูดให้ฟังนั่นแหละค่ะ การเป็นคังคุไบนะคะพี่น้องจ๋าบางครั้งนี่มันไม่ได้ง่ายนะมันต้องก้ำกลืนฝืนทนมันต้อง ทนกับความรู้สึกของตัวเองทนกับ ความต่อต้านในใจของตัวเองไม่ได้ง่ายเลยนะคะพี่น้องการเป็นคังคุไบยากค่ะก้ำกลืนฝืนทนมากๆค่ะ ก็พอ ทุกๆคนที่มาดามเจอที่มาดามรู้จักที่ประเทศสิงคโปร์ที่เป็นสาวๆคังคุไบเหมือนกันก็ ต่างคนก็ต่างเจ็บปวดรวดร้าวกันทุกคนแหละค่ะไม่มีใครที่อยากจะไปเป็นแบบนั้นมาดามก็เลยมานั่งคิดมา นั่งคิดแล้วก็ คนเราเนี่ยเนาะชีวิตมันก็แตกต่างกันออกไป เราอย่าได้ไปดูถูกดูแคลนซึ่งกันและกันเลยทุกคนต่างหาความอยู่รอดต่าง หาทางที่จะไปต่อในชีวิตของตัวเองให้ไปถึงจุดสุดยอดให้ไปถึงจุด ที่เราต้องการให้มีเงินให้มีทุกอย่างที่เราปรารถนาค่ะเราก็เลย คิดแบบนั้น ก็เอาใจช่วยสาวๆคังคุไบในประเทศไทยเรานี่คังคุไบเยอะมากเลยนะคะขอเอาใจช่วยสาวๆคังคุไบนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จขอให้เจอคนดีๆเอาไปเลี้ยงขอให้เจอแฟนหล่อๆขอให้เจอฝรั่งดีๆนะคะ สาวๆคังคุไบจ๋าคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังแค่นี้ละค่ะไว้คลิปหน้ามาดามจะหาอะไรมาเล่าต่อนะคะใครได้ดูได้ฟังหนังเรื่องนี้แล้วช่วยมาเล่าให้มาดามฟังหน่อยมาดามอยากจะดูหนังเรื่องนี้มากเลยนะแต่มันยังไม่เข้าที่ประเทศ NORWAY ถ้าเข้าเมื่อไหร่มาดามจะไปดูมาดามอยากดูมากค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ